คุณหนูเขาถามคุณหนูว่าเวลาคุณหนูว่างๆคุณหนูชอบทำอะไร คุณหนูตอบไปสิครับเวลาว่างๆดูกัญชาป่งป่ง
ดูกัญชาป่งป่ง
คุณหนูครับคุณแจ๊ดเวลาว่างๆเขา
ดูกัญชาป่งป่ง
ไปถามให้หน่อย
ครับ
ดูดด้วยได้ไหม
เฮ้ยอะไรของคุณหนูเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆแค่นี้เขาไปคุยเขาเองสิครับ
มึงอยากสัวได้ไหมไอ้นุ้ย ฮะ
ให้คุณหนูเขาคุยกันเองดีกว่า
หนูเขาสั่งแล้วทำตามก็จบแล้วไง มึงนี่มันเถียงมึงนี่มันรั้นจริงๆเลยเนี่ยฮะฮะ ดื้อตาใสนะมึงเนี่ย
คุณหนูเข้าไปคุยกันดีกว่าครับแป๊บนึงนะคุณหนู
อ๋อขอโทษครับพอดีผมลืมบอกให้คุณหนูเอาเท้าออกโทษทีครับ